สำหรับใครนะคะที่ถูกจับและถ้าเกิดว่าฉันมีแฟนหรือมีสามีเป็นคนเกาหลีนะคะมีภรรยาเกาหลีหรือว่ามี แฟนเป็นคนเกาหลี สิ่งที่จะทำให้น้องกลับเข้ามาได้จริงนะคือ 1. เราจะต้องมีใบสมรส กับคนเกาหลีและต้องมีเอกสารนะคะที่สามีเกาหลีเขาจะต้องยื่นวีซ่าให้กับเราถ้าสามีนะคะไม่ยื่นเอกสารไม่ทำเอกสารให้การแค่มีใบสมรสก็จะกลับเข้ามาไม่ได้ใบสมรสนะคะมันจะหมดอายุภายใน90วันทุกครั้งที่ทำเอกสารต้องง้อสามีหรือแฟนคนเกาหลีต้องไปขอเอกสารให้กับเราทุกครั้ง ดังนั้นแค่จดอย่างเดียวและถือใบออกไปไม่ได้ สิ่งที่เราจะต้องคอนเน็กนะคะและจะต้องจับมือเขาอย่างเหนียวแน่นคือ จนกว่าที่เราจะทำเอกสารและมีโอกาสที่จะต้องได้ยื่นวีซ่าเพราะเอกสารมีหมดอายุนะคะปัญหาที่เกิดถ้าเกิดว่าความรักของน้องไม่มั่นคงมากพอฝ่ายชายบล็อกฝ่ายชายไม่ติดต่อฝ่ายชายไม่ทำเอกสารอันนี้ก็จะเสี่ยงนะคะแต่สำหรับใครที่มั่นใจในตัวของแฟนที่เราคบอยู่นะคะเรารู้แล้วว่าถ้าเรากลับออกไปเราจะต้องขอเอกสารใหม่ทุกครั้งถ้าไม่ผ่านปุ๊บเราจะต้องมีการยื่นซ่อมในระหว่างนี้นะคะเราจะต้องคอนเน็กกับฝ่าย คนรักของเรานะคืออันนี้สำคัญมากนอกจากมีใบสมรสแล้วก็ยังจะต้องให้เขาทำเอกสารให้กับเราทุกครั้งนะคะเอกสารเวลาที่ยื่นแล้วใช้อันเดิมไม่ได้ทุกอย่างสถานทูตจะเก็บนะคะถ้าหนึ่งเราต้องมีใบสมรสสองถ้าน้องถูกจับปุ๊บนะคะน้องจะต้องรู้เลยว่าณปัจจุบันปี 2023 ถ้าเราไม่จ่ายค่าปรับ มาดามยังไม่เห็นใครที่จะยื่นวีซ่าผ่านสักคนเอามีหนึ่งคนอะ มีหนึ่งคนนะคะ คนที่ถูกจับกลับมาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพัน และมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ยื่นวีซ่าแล้วผ่านโดยที่ไม่จ่ายค่าปรับยื่นไป6รอบโหดมาก และเขาต้องท้องมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่น้องคนนั้นมาแชร์สำหรับคนที่ไม่จ่ายน้องกลับได้ปกติแต่น้องจงรู้ไว้ว่าถ้าน้องอยากที่จะมีโอกาสกลับเข้ามาที่ประเทศเกาหลีโดยการที่ให้สามีคนเกาหลีหรือภรรยาคนเกาหลีเชิญกลับมาน้องจำเป็นอย่างยิ่งที่น้องจะต้องจ่ายค่าปรับและน้องจำเป็นอย่างยิ่งที่น้องจะต้องถามตม.เองตม.ไม่แจ้งหลายๆที่มาดามเห็นเลยว่าตม.ไม่แจ้งใครที่ถูกจับและที่จะกำลังทำเรื่องอยู่นะคะถ้าคุณไม่จ่ายค่าปรับเนี่ยหรือคุณจ่ายก็ตามคุณจะต้องสอบถามตม.ว่าฉันติดแบ็คลิสต์กี่ปีนะคะแบ็คลิสต์สำคัญมากเพราะแบ็คลิสต์นะคะคือการกาหัวคุณไว้เลยนะคะว่าบุคคลคนนี้ ห้ามเข้าเกาหลีแม้ว่านะคะคุณจะยื่นวีซ่ามีใบสมรสก็ตามมันมีคนที่ยื่นวีซ่ามีใบสมรสแล้วถูกปฏิเสธ4รอบ5รอบ 6 รอบทั้งที่มีใบสมรสนะคะ ยื่นในขณะมีแบ็คลิสต์เนี่ยถูกปฏิเสธเยอะมาก เพราะเขาให้เหตุผลมาว่าก็คุณติดแบ็คลิสต์คุณห้ามเข้าประเทศ ยื่นยังไงมันก็ไม่ผ่านคำถามว่ายื่นได้ไหมยื่นได้ สถานทูตเขารับยื่นนะคะ แต่เวลาที่ยื่นแล้วเขาเอาข้อมูลของน้องเนี่ยไปเช็คในระบบตม.เกาหลี เขาจะรู้เลยว่าใครติดแบ็คลิสต์นะคะ พอติดแบ็คลิสต์ปุ๊บก็คือยื่นแล้วไม่ผ่านเขาก็จะมาปฏิเสธแล้วว่าก็คุณติดแบ็คลิสต์อยู่นะคะ เช็คได้ทุกคน คนไทยนะคะ ขอแค่คุณเคยไปเหยียบแผ่นดินเกาหลี ประวัติของคุณ มันจะมีในเกาหลี ถ้าสถานทูตเช็ค สถานทูตจะเช็คจากนะคะ ใบคัดประวัติหนังสือเดินทาง ใบคัดประวัติหนังสือเดินทางเนี่ย มันจะออกมาพาสปอร์ตเล่มแรกในชีวิตของคุณ เขาจะเอาหมายเลขพาสปอร์ตของคุณเนี่ยแหละค่ะ ไปเช็คนะคะ สถานทูตก็จะปฏิเสธเอาคุณติดแบ็คลิสต์นะคะ แต่ถ้าตม.เกาหลีเช็คตม.เกาหลีเช็คจากอะไรตม.เกาหลีเขาจะเช็คจาก ID บัตรประชาชน และการสแกนลายนิ้วมือ สถานทูตรู้ทั้งหมด ใครไปเวอร์วี ใครเคยถูกจับ เพราะสถานทูตเช็คจากหมายเลขพาสปอร์ตของคุณตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ทำพาสปอร์ตกี่เล่ม เขาจะให้คุณไปคัดประวัติหนังสือเดินทางแล้วเอามาเช็คนะคะ ดังนั้นบทสรุปแล้วไม่ว่าจะเข้าออกเกาหลีกี่รอบนะคะ ไปแล้วติดตม.หรือถูกจับรู้ทั้งหมด สถานทูตเช็คได้ทั้งหมด และตม.เกาหลีก็เช็คได้ทั้งหมดนะคะอ่ะ1น้องต้องมีคนจดทะเบียนสมรส2น้องจะต้องจ่ายค่าปรับ3นะคะ น้องจะต้องรอจนหมดแบ็คลิสต์ ถ้าน้องหมดแบ็คลิสต์แล้วน้องมีโอกาสยื่นวีซ่าแล้วผ่าน แต่ถ้าน้องไม่หมดแบ็คลิสต์เหมือนที่มาดามบอกว่ายื่นไปเหมือนละลายเงินทิ้งนะคะ